เอกสารอีกฉบับหนึ่งที่แชร์ว่อนกันในเน็ตตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้คุณจิรายุครับมีคำอธิบายอย่างไรโดยเฉพาะรายการหักนะคุณผู้ชมลองดูเอกสารด้วยเดี๋ยวให้คุณจิรายุตอบเนี่ยนะครับมีเงินฝากทบมีค่าศพแล้วก็มีเงินฝากของธนาคารออมสินมีเงินบริจาค800 PX บวก Wi-Fi 1,200 บาทรวมเงินหัก 1,802 บาทเอกสารนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับ
คืออันดับแรกก่อนนะครับเอกสารนี้เป็นเอกสารเก่าเก็บผมเรียกอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับและประเด็นที่สองก็คือผู้ที่เปิดเผยเอกสารนี้เนี่ยผมตั้งสมมติฐานว่ามีเจตนาพิเศษนะครับใช้คำนี้นะครับเจตนาพิเศษหมายความว่าต้องการจะยังไงก็แล้วแต่ไม่บวกเหตุผลก็คือว่าถ้าเกิดทำแบบเมื่อวานนี้เลยครับก็คือเรื่องของสูบซ่วมเนี่ยคุณพูดไปเลยว่าหน่วยไหนแบบใดที่ใดจังหวัดใดภาคไหนมันชัดเจนแต่ว่ากรณีเอกสารนี้นะครับเมื่อคืนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านก็สั่งการผมเมื่อตอนเที่ยงคืนนะครับก่อนท่านจะเดินทางไปที่ประเทศฝรั่งเศสท่านพูดชัดเจนนะครับว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้ มันเหมือนกับลักษณะที่เวลา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับสั่งการบอกว่าด่านตรวจแอลกอฮอล์เนี่ย เวลาใครเป่าแอลกอฮอล์เกินเนี่ยต้องให้จับนะดำเนินการขึ้นศาลนะผมถามจริงๆเลยครับสังคมไทยเนี่ยท่านเชื่อไหมครับว่าใช้เงินในการที่จะผ่านด่านเวลาที่เป่าแอลกอฮอล์ได้มันไม่มีแล้วใช่ไหมครับ หมายความว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยก็ยังประมาทเลินเล่อหรือจงใจเจตนาในการ ทุจริตคอร์รัปชัน ผมกลับมาที่เอกสารเมื่อสักครู่นี้ครับการเผยเอกสารนี้เนี่ยมีเป้าประสงค์มีเจตนาพิเศษท่านควรจะระบุไปเลยครับว่าหน่วยไหน
ครับ
เมื่อเช้านี้ก็มีการตรวจสอบนะครับกองทัพบกก็ได้รายงานแล้วว่าเป็นของกองทัพภาคที่หนึ่ง
ครับ
เนื่องจากมีการลบหัวเอกสารก่อนที่จะไปเผยแพร่ในโซเชียลเนี่ยนะครับแต่ว่าพอเห็นว่า ตัวเลขหนึ่งขึ้นมา ก็สรุปเป็นของกองทัพภาคที่หนึ่งคำถามคือเอกสารชุดนี้เนี่ยถ้าไล่ตามรายการที่ว่าเนี่ยนะครับมีข้อผิดปกติอยู่เรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องของ Wi-Fi 800 บาทเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการฝากเงินอะไรเนี่ยนะครับซึ่งก่อนปี 64 เนี่ยนะครับจะใช้ เอกสารตัวนี้จริง หมายความว่าเอกสารชุดนี้เนี่ยเป็นเอกสารเก่าเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว ซึ่งประกาศของกองทัพบกยกเลิกการฝากเงินอะไรต่างๆเว้นแต่ความสมัครใจ
อ๋อ ครับ
น้องๆอาจจะบอกว่าเอ้ยผมเหลือเงิน 5,000 บาทที่ผมขอฝากรวมๆกันหลายคน ดอกเบี้ยดีกว่าผมขอฝากอันนี้เป็นดุลพินิจส่วนตนส่วนค่า Wi-Fi นะครับ ในกองทัพเนี่ยถ้าเป็นกองทัพเขตเมือง เดี๋ยวนี้ Wi-Fi มันเข้าถึงนะครับมันไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเรียกเก็บแต่มันก็มีเงื่อนไขว่าผู้บังคับหน่วยแต่ละหน่วยเนี่ยก็จะให้เวลาของน้องๆครับว่าเอ้คุณเนี่ยเล่นได้ในช่วงไหนคุณอยากจะวิดีโอคอลคุยกับคนที่บ้านคุณอยากจะดูหนังฟังเพลงคุณมีเวลาแค่ไหนคุณใช้ Wi-Fi ได้ระดับใดไม่มีการเรียกเก็บค่า Wi-Fi นะครับ
ปัจจุบันนี้หลังจากปี 64ไม่มีแล้วถูกต้องไหมครับ
ส่วนน้องๆที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ไม่มีครับยังไงก็ไม่มี นะครับเว้นผมกำลังจะต่อเนื่องว่าเว้นเสียแต่ว่ากรณีสมมุติว่าผมไปเป็นทหารอยู่ชายแดนที่ทุรกันดารตรงนั้นไม่มีสัญญาณแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือมีวิทยุสื่อสารเป็นเครื่องมือใช้ดาวเทียมสื่อสารเท่านั้นอาจจะมีการลงขันกันจะไปซื้อ
อ่า
pocket Wi-Fi ไปร่วมกันแชร์อะไรเป็นดุลพินิจของแต่ละหน่วยที่จะพูดคุยกันเองอันนี้ก็เป็นข้อตกลง
อืม อืม
ผมย้ำนะครับน้องทหารบางคนมาเนี่ยมีหนี้มานะครับก็ขอ
ครับ
เบิกล่วงหน้าไปจ่ายหนี้ก่อนไปขอเบิกซื้อโทรศัพท์ก็มีอันนี้คือสภาพความเป็นจริงของน้องๆที่เป็นทหารเกณฑ์ครับ
อืม ถ้าอันนั้นน่ะมันมาจากความสมัครใจแล้วมันก็แล้วแต่สภาพพื้นที่ใครอาจจะอยากได้อะไรมากกว่าคนอื่นเขาเราก็คงจะไปห้ามไม่ได้
ต้องครับ ถูกต้องครับ
แต่เวลาจะจ่ายก็มาหักผ่านตัวรายได้ที่เขาได้รับเนี่ยนะครับ
คือคนเอาเอกสารนี้มาเปิดเผยเนี่ยน่าจะอธิบายเลยครับว่าคุณยินยอมหรือเปล่าหรือหักจริงไหม
สุดท้าย ครับ อืม
แล้วคุณไปโดนหักเนี่ยผู้บังคับบัญชาหักก็มีเรื่องนะครับผมบอกเลยนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยผู้บังคับการก็ถูกย้าย
อ๋อ อืม
ถ้าวันนี้เนี่ยผู้บังคับหน่วยคุณไปหักค่า Wi-Fi เขา800โดยที่คุณไม่ได้ตกลงกันหรือคุณ
ไม่ได้
ไม่ได้พูดคุยอย่างที่ผมบอกก็ไม่ได้ครับมีเรื่องสิครับ
เพราะว่าระเบียบมันเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าห้ามเก็บส่วนนี้แล้ว
มันไม่มีอยู่แล้วครับ
ครับท่านรัฐมนตรีเคยพูดถึงแผนการเอาไว้ว่าพอความต้องการเกณฑ์จากเดิมมันอาจจะถึง 100,000 แต่พอเกณฑ์จริงๆมันปีนี้มันลดได้ไปได้สักประมาณสัก 10,000 แล้วจะได้เอา 10,000 นั้นมาใช้เป็นค่าประกอบเลี้ยงไม่ต้องไปหักมาจากรายได้ตกลงค่าประกอบเลี้ยงตอนนี้ค่าอาหารเนี่ย ยังต้องหักจากรายได้ไหมครับหรือว่าเป็นสวัสดิการที่ให้พลทหารเลย
รองบประมาณปี 68 ที่จะเข้าในสัปดาห์หน้านี้นะครับเพราะว่าการตั้งงบประมาณที่เกี่ยวกับกองทัพเนี่ยมันจะเผื่อเหลือเผื่อขาดดูตามสถานการณ์ว่าสถานการณ์ความมั่นคงภายในประเทศก็ดีหรือว่ารอบนอกประเทศเนี่ยมันมาแบบปัจจุบันทันด่วนเราตั้งสมมติฐานครับว่าเราจะเกณฑ์ทหารได้ทั้งหมด
อืม ครับ
85,000 นายไอ้ต้น 100,000 นายแต่ปีนี้เรารับประมาณ 85,000 ส่วนต่าง 10,000 เนี่ยเราตั้งงบประมาณไว้ไหมเราจะเอามาทำอะไรได้บ้างอันนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนในการดำเนินการครับแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าเกิดปลายปีนี้เกิดหึ่มๆกันเข้ามาในระดับ
อืม
เอเชียกันขึ้นมาเกิดมีอะไรที่เป็นข้อพิพาทอะไรขึ้นมาทหารก็ต้องเพิ่มกำลังขึ้นไป มันก็ต้องใช้งบประมาณส่วนนี้ที่จะไปตั้งล่วงหน้าไม่ได้ครับ
อ๋อถ้า มันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนการเกณฑ์ในปีนั้นๆด้วยถูกไหมครับความต้องการในปีนั้นๆว่ามันจะเหลือเท่าไหร่
ต้องครับใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้ามันมีเหลือแล้วค่อยมาเป็นงั้นปัจจุบันเนี่ยทหารใหม่ก็ยังต้องถูกหัก ค่าอาหารอยู่ผมเข้าใจถูกไหมครับ
คือมันรวมอยู่ในยอด 11,000 บาทที่ผมบอกนะฮะมันรวมอยู่เขาอาจจะเหลือทั้งหมดเนี่ยเขาอาจจะหักเสื้อผ้าหน้าผมอาหารการกินรวมแล้วเขาเหลือ
อืม
7,000 ประมาณอย่างนี้
อยู่รวมอยู่ในก้อนนี้
มันจึงกลับไปที่สมมติฐานเดิมใช่ครับกลับไปสมมติฐานเดิมว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้เขาไปเลยได้ไหมเหมือนในสิทธิ์ที่คุณมาทำงานกลางวัน
แล้วไปหาเองก็อาจจะหาได้แพง
กองทัพเขาไม่ได้เลี้ยงอยู่แล้วเช้าเขาก็ไม่ได้ให้อาหารคุณกินเย็นเขาก็ไม่ได้ให้อาหารคุณกินคุณต้องกลับไปซื้อแกงถุงกินที่บ้านกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับครับ
มันมองได้สองมุมนะครับ